นวัตกรรมการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สื่อวีดิทัศน์วิชาวิทยาศาสตร์ เรื่อง ตำแหน่งเส้นทางการขึ้นตกของดวงดาว ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์เขากบวิวรสุขวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง จัดทำโดยนางสาวฐานิดา ณัฐี ครูโรงเรียนอนุบาลเมืองนครสวรรค์เขากบวิวรสุขวิทยา
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า จากสัปดาห์ที่แล้ว อี พี สาม เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปรากฏของกลุ่มดาวชนิดต่างๆกันไปแล้ว อี พี นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาตำแหน่งเส้นทางการขึ้นและตกของกลุ่มดาวต่างๆกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
ประเด็นในการเรียนรู้ในวันนี้ครับ การระบุตำแหน่งของกลุ่มดาว นักเรียนจะต้องระบุให้ได้ การใช้แผนที่ดาวสำหรับประเทศไทย ก่อนเรียนรู้ครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะครับ และวิทยาศาสตร์ by เอ็น ที เค การระบุตำแหน่งของกลุ่มดาวครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าถ้าหากเรามองไปยังบนท้องฟ้า เราจะพบวัตถุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาว ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์ ซึ่งเราสามารถระบุตำแหน่งอย่างง่ายของวัตถุบนท้องฟ้าได้ครับ โดยการใช้ค่าของมุมทิศ และค่าของมุมเงย มุมทิศและมุมเงยใช้อย่างไร นักเรียนจะได้ไปเรียนรู้กันนะครับ อันดับแรกครับ นักเรียนจะต้องรู้จักคำว่าเข็มทิศก่อน เข็มทิศครับ เข็มทิศ ถ้าหากเราจะต้องการใช้เข็มทิศเพื่อการดูทิศนั้น เราจะต้องวางเข็มทิศไว้บนพื้นราบครับ สังเกตครับ มันจะมีตัว N ตัว E ตัว S ตัว W ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะบ่งบอกถึงทิศที่แตกต่างกัน เช่นตัว N คือทิศเหนือ E ทิศตะวันออก S ทิศใต้ และ W W ทิศตะวันตก หมุนไปครับ เราต้องการหาทิศเหนือก่อน เราก็แค่หมุนไป หมุนตลับจนหัวลูกศรของมันเนี่ยทับตัวอักษร N นั่นแหละครับ คือเราจะทราบทิศต่างๆได้ ถ้าหากเราหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นทิศตะวันออก ด้านหลังของเราก็จะเป็นทิศใต้ และด้านขวามือของเราก็จะเป็นทิศตะวันตก ง่ายๆครับ ต่อไปเราจะต้องการกำหนดค่ามุมทิศบ้าง ในสัปดาห์ที่แล้ว อี พี ที่หนึ่ง เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่า เอ้ย จุดจอมฟ้าจุดเหนือศีรษะอยู่ตรงไหน เส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหนไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครับ มากำหนดค่ามุมทิศกันสิ มุมทิศเป็นมุมที่ทำแนวราบกับทิศเหนือที่มีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อยหกสิบ องศา นักเรียนได้เรียนเรื่อง ทิศทางมาแล้วครับ เรียนเรื่องมุมมาแล้ว ในวิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ เราได้เรียนมาแล้วในวิชาคณิตศาสตร์ ซึ่งซึ่งเราจะกำหนดให้ทิศเหนือเนี่ย มีค่ามุมทิศที่ศูนย์องศา นี่ ทิศเหนือครับตรงนี้นะ กำหนดให้ตรงนี้ครับเป็นทิศเหนือที่ศูนย์องศา ขวามือของเราก็จะเป็นทิศตะวันออก ฝั่งตรงข้ามทิศเหนือก็จะเป็นทิศใต้ และด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นทิศตะวันตก ถ้าเราหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ เมื่อสังเกตตามแนวเส้นขอบฟ้าไป ทางทิศตะวันออกนะครับ เราหมุนไปทางทิศเหนือแล้วก็เราจะสังเกตเส้นขอบฟ้าไปทางทิศตะวันออก เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามุมแต่ละมุมทิศแต่ละทิศเนี่ยมีค่า มุมที่แตกต่างกันไป เช่น ทิศเหนือครับ ก็จะมีค่ามุมเท่ากับศูนย์องศา ต่อไปทิศตะวันออกเราหมุนไปตาม จากทิศเหนือไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเก้าสิบองศา ทิศใต้ครับก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทิศตะวันตกก็จะมีค่าเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบองศา และหมุนกลับมายังทิศเหนืออีกหนึ่งรอบก็จะมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาครับ นี่คือการกำหนดค่าของมุมทิศอย่างง่ายๆที่นักเรียนควรรู้จัก ต่อไปเมื่อกำหนดค่าของมุมทิศเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปกำหนดค่าของมุมเงยครับ มุมเงยก็จะ เป็นการวัดที่วัดจากเส้นขอบฟ้าขึ้นไปตามแนวดิ่งไปหาวัตถุบนท้องฟ้าครับ ดังภาพนี้ จากศูนย์องศาขึ้นไปตามแนวดิ่งอ่าไปจนถึงเก้าสิบองศาก็คือบนหัวเรา นะครับ ก็คือบนหัวเรา โดยมุมเงยก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ถึงเก้าสิบองศาที่จุดเหนือศีรษะ ดูว่าแต่ละมุมมีค่าเท่าไหร่ อย่างเช่นสามสิบองศา หกสิบองศา จนถึงเก้าสิบองศา มุมเงยจะมีค่าอยู่ที่ศูนย์ถึงเก้าสิบองศาเท่านั้นนะครับ ต่อไปครับ เมื่อกี้เราไม่สามารถวัดค่าของมุมเงยได้อย่างชัดเจนสักเท่าไหร่ เราจึงมีวิธีการประมาณค่ามุมเงยเกิดขึ้นมา โดยการใช้มือของเรานี่แหละ มือของเรา อันดับแรกครับ นิ้วก้อย นิ้วก้อยชี้ไปยังเส้นตรงเส้นขอบฟ้าเลย ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับหนึ่งองศา สามนิ้วจะมีค่าเท่ากับห้าองศา กำหมัดกำกำหมัดแบบนี้จะมีค่าเท่ากับสิบองศา และคาราบาว ไม่ใช่คาไม่ใช่คาราบาวสิ เรียกว่าชาวร็อกดีกว่า ชาวร็อกจะมีค่าเท่ากับสิบห้าองศา อันนี้คืออย่างง่ายๆนะครับ วิธีการประมาณค่ามุมเงยก็คือการเหยียดแขนให้ตรงออกไปจนสุดแขนหลับตาข้างนึง ถ้าเราต้องการสามนิ้วห้าองศาเราก็เหยียดให้ตรงเลยครับ เหยียดให้ตรงเลย หลับตาข้างหนึ่งเล็งที่ปลายมือครับ อ่า ใช้มือวัดมุมเงยจากนั้นเริ่ม จากเส้นขอบฟ้าและต่อไปเรื่อยๆจนถึงมุมดาวที่ต้องการนะครับ อีกหนึ่งรอบ สมมติว่าเราต้องการใช้ กำหมัดครับ สิบ องศา เราจะอาจจะต่อขึ้นไป อันนี้ สิบ องศา อันนี้เป็น ยี่สิบ องศา สามสิบ องศานะครับ ไปจนถึงดวงดาวที่เราต้องการสังเกต